ไม่หวังผลในการตอบแทนใดๆทั้งสิ้นเราไม่ต้องการความรักจากบุคคลผู้รับทานและก็เราไม่หวังผลในการเกิดเป็นเทวดาเราไม่หวังผลในการเกิดเป็นมนุษย์ที่จะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเราให้ทานด้วยความเมตตาปราณีในฐานะที่คนและสัตว์เป็นเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันจิตใจของเรานั้นมีความเบิกบานในการให้ทานให้ทานไปแล้วก็มีความชื่นใจอารมณ์ใจส่วนหนึ่งก็นึกไว้เสมอว่าการให้ทานเป็นการสละวัตถุภายนอกกำลังใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทคิดอย่างนี้นั้น ก็ชื่อว่าเป็นกำลังใจของพระอริยเจ้าเบื้องต้น